Customer Journey พฤติกรรมลูกค้าสำคัญที่สุดค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ เราจะพัฒนาสินค้าและบริการนะเราก็ต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อน ดูหมกมุ่นอยู่กับการพัฒนาสินค้าและบริการของเราถูกไหมเอ๊ะเราจะออกกี่ variant ดี จะออกกี่สีกี่กลิ่นกี่ราคาดีถูกไหมก็ดีเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องห้ามลืมเลยก็คือ เราต้องลองหันไปมองกลุ่มลูกค้าเราด้วย ลองไปทำ customer journey นะคะ ก็คือวันหนึ่งของลูกค้าแต่ละวันเขาทำอะไร เขาไปเจอสินค้าตรงนี้แบบไหน เขาลองใช้สินค้าของคู่แข่งของเราอ่ะ ใช้แล้วเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงบ้าง เขาชอบอะไรในในในสินค้าของคู่แข่งของเรา เขาไม่ชอบอะไรหรือเขากำลังมองหาอะไรอยู่ อะไรที่ยังไม่ตอบโจทย์ ลองไปทำความรู้จักกับตลาดอะค่ะ เนาะว่าตลาดเป็นยังไงตอนนี้ไม่ใช่ใช้เวลาส่วนมากอยู่แต่สินค้าบริการของเราไม่ดูหน้าอินหน้าพรมเลยว่าวันนี้เป็นยังไงอากาศเป็นยังไงฤดูเป็นยังไงลูกค้าชอบหรือไม่ชอบฉันอยากจะทำฉันก็ทำไม่ได้ ทางที่ดีคือถ้าเราขายขนมปังเราก็ลองไปซื้อขนมปังคู่แข่งมากินดูเอ้ยของเขาอร่อยหรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสกับตัวเองมากเกินไป ให้เราแบ่งเวลาย้ายมุมมองจากที่เราเป็นเจ้าของสินค้าและบริการ หรือสิ่งที่เรากำลังขายของอยู่เนี่ยไปเป็นมุมของผู้บริโภคหรือลูกค้า หรือคนที่เป็น prospect ของเราดูบ้างว่าในมุมของเขาในโลกของเขาเจออะไรบ้าง ไม่ใช่อยู่แต่ในโลกของตัวเองนะจ๊ะ